นทีร้อยเล่ห์ตอนที่ 3 ตอนข่าวลือที่นับวันยิ่งบานปลาย ลมห้ามลืมเรื่องที่พี่ขอนะ พี่น้ำใจร้าย พี่แค่หวังดีไม่อยากให้ลมมีปัญหา ไม่อยากให้วายโยไปพัวพันกับผู้หญิงตัวปัญหาอย่างชลดา เพราะเดาได้เลยว่าหากวายโยสานต่อความสัมพันธ์กับคนคนนี้ คงไม่ใช่เรื่องที่พี่น้องบ้านวาทินวณิชควรร่วมแสดงความยินดีแน่ แต่คงมีปัญหาและเรื่องวุ่นวายต่างๆตามมาให้ช่วยแก้ไข หรือไม่ผู้หญิงที่ชอบทำอวดเก่งเหมือนตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ก็คงไม่พ้นก่อเรื่องทำให้น้องสาวเธอต้องเสียใจ ถึงได้ตัดปัญหาด้วยการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม เบื่อพี่น้ำ พรุ่งนี้ลมจะเช็คเอาท์เลย ไปหาไฟดีกว่า แล้วลมจะเข้าใจว่าทำไมพี่ถึงห้าม ไม่รักพี่น้ำแล้ว อโปจ้องมองคุณตำรวจคนเก่งที่เปิดโหมดงอนพี่สาวหนักมาก หลังจากโดนเธอเบรกความตั้งใจสานต่อกับพนักงานต้อนรับคนใหม่อย่างชลดา และเอ่ยย้ำไม่ให้วายโยฝ่าฝืนคำขอของเธอ เพราะอโปรู้ว่าต่อให้ประทับใจในหน้าตาของอีกฝ่ายมากแค่ไหน แต่หากต้องเลือกวายโยก็ต้องเลือกเธอ เหมือนอย่างตอนนี้ที่ผู้หมวดทั้งนอยทั้งน้อยใจ จนจะหนีลงใต้ไปหาอาจิมา แทนแผนการเดิมที่จะมาอยู่ที่โรงแรม 2-3 วันนี้ บอสเล็ก ดิฉันจัดการเรื่องห้องพักของคุณวายโยเรียบร้อย ตามที่คุณพริมมาแจ้งแล้วค่ะ ชลดาย้ายมาทำงานตอนกลางคืนตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณชลดายังไม่ได้ย้ายเวลาทำงานใหม่ค่ะ แต่วันนี้เธอสลับเวรกับพนักงานคนอื่น แจ้งว่าเพราะพรุ่งนี้จะขอหยุดเลยต้องสลับตาราง เธอเลยทำงานทั้งรอบเช้าและรอบค่ำค่ะ เข้าใจแล้ว คุณวดีไปทำงานต่อเถอะ ผู้บริหารสาวเอ่ยกับหัวหน้าพนักงานต้อนรับที่มารายงานเรื่องที่เธอฝากเลขาให้จัดการไว้ หลังจากเธอเจอคุณวดีตอนที่ย้อนกลับเข้ามาเคลียร์งานต่อ โดยแจ้งให้คุณพริมกลับไปก่อนแล้ว ส่วนวายโยเองก็แยกตัวขึ้นไปพักผ่อนที่ห้องพัก เหมือนสถานการณ์ทุกอย่างในตอนนี้จะกลับมาสงบและเข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่สายตาของอโปจะมองผ่านกรอบแว่นไปยังเคาน์เตอร์ชั้นล่างของโรงแรม เพ่งมองใครสักคนอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปขึ้นลิฟต์เพื่อตรงไปยังห้องทำงาน เป็นการเดินเลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง เพราะมีเรื่องที่อยากจะจัดการให้เรียบร้อย บอสเล็ก ลดา ตื่นเร็ว ไม่ต้อง อโปเอ่ยห้ามไม่ให้พนักงานต้อนรับอีกคนที่นั่งอยู่ข้างกันเรียกให้อีกฝ่ายรู้สึกตัว หลังจากที่เธอตรงมาที่เคาน์เตอร์ต้อนรับของโรงแรม และพบว่าชลดากำลังแอบนั่งงีบสับประงกอยู่หลังเคาน์เตอร์ แต่จะบอกว่านอนงีบมันก็ดูไม่ค่อยใกล้เคียงกับความจริงเท่าไหร่ เพราะดูท่าทางแล้ว พนักงานต้อนรับคนใหม่จะดูหลับสบายเป็นจริงเป็นจังเหลือเกิน ชลดา คุณชลดา สวัสดีค่ะ วาทินกรุ๊ปยินดีต้อนรับ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามีอะไรให้ช่วย ตั้งระบบอัตโนมัติไว้หรอ ชลดาสะดุ้งโหยงเพราะเสียงกำปั้นเคาะลงตรงหน้า รวมถึงน้ำเสียงเรียกชื่อที่เอ่ยดังมาจากไกลๆ จนเธอตกใจ ก่อนที่บอสเล็กตัวจริงที่สำหรับเธอแล้วอยากจะเรียกว่า last boss มากกว่า จะมาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าเธอในเวลานี้แบบไม่ใช่ความฝัน แถมสายตาอาฆาตคู่นั้นก็มองลอดกรอบแว่นมาที่เธออย่างจริงจัง เหมือนจ้องจะมาจับผิดหาเรื่องโยนเธอออกจากโรงแรมให้ได้ บอสเล็ก ใช่ ฉันเอง ไม่ใช่ลูกค้า ลงมาถึงที่นี่มีอะไรให้ฉันรับใช้คะ เป็นพนักงานต้อนรับแต่มานั่งสับประงกงีบหลับน้ำลายยืด ถ้าเป็นลูกค้าที่เข้ามาสอบถามแล้วเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณคิดว่าเหมาะสมไหม คุณชลดา แต่ก็ไม่ได้ผิดกฎข้อไหนของโรงแรมนะคะ อีกอย่างฉันว่าฉันไม่ได้น้ำลายยืดด้วย ก็แค่เผลอพักสายตาแค่แป๊บเดียวเองค่ะ แต่ก็เป็นแป๊บเดียวที่บอสเล็กบังเอิญเดินมาจับผิด ไม่สิ เดินมาประเมินงานพอดี ผู้บริหารคนเก่งจ้องมองพนักงานต้อนรับปากแจ๋วที่ยังคง character ยอกย้อนและเถียงเก่งแบบไม่เคยเปลี่ยนไปจากวันแรก คนอย่างชลดาคนนี้อโปไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมถึงยังอยู่ในโรงแรมวาทินกรุ๊ปต่อไปได้ ทั้งกิริยาท่าทางคำพูด การแสดงออก ทำไมคุณวดีถึงไม่ประเมินให้สอบตก เหมือนอย่างที่เธอประเมินให้เวลามากที่สุดไม่เกินอาทิตย์ แต่ดูเหมือนชลดาจะอยู่ทำงานที่นี่ได้เกินกว่านั้นแล้ว คุณไปแจ้งคุณวดีให้มาช่วยดูแลความเรียบร้อยทางนี้นะ ส่วนชลดาตามฉันมา บอสเล็กจะให้ฉันไปไหนคะ แค่งีบนิดเดียวต้องโดนไล่ออกเลยเหรอ แล้วที่ฉันทำดีมาตลอดทั้งอาทิตย์ ฉันตั้งใจทำงานมากเลยนะคะ บอสเล็กอคติเกินไป ช่วยเงียบบ้างได้ไหม ฉันหนวกหู ตามมา เดี๋ยวฉันจะบอกว่าคุณต้องทำอะไร ตกลงบอสเล็กจะให้ฉันทำอะไร นั่งเฉยๆ ชลดามั่นใจเลยว่าตอนนี้สีหน้าเธอคงเป็นเครื่องหมายคำถามไปแล้ว หลังจากราวๆ 20 นาทีก่อนหน้า เธอถูกคุณอโปสั่งให้ตามมาที่ห้องทำงาน ที่เธอมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสัปดาห์ก่อน หรือห้องที่พี่นุสราบอกเธอว่าพนักงานคนอื่นๆเรียกว่าห้องเชือด เพราะนอกจากเลขาของบอสเล็กแล้ว ก็คงไม่มีใครอยากแวะเวียนมาเข้าออกบ่อยๆหรอก คะ ให้ฉันมานั่งเฉยๆทำไม ฉันไม่เข้าใจ คุณแค่ทำตามคำสั่ง แต่มันเป็นคำสั่งที่ไม่มีเหตุผล ต่อให้เป็นเจ้านายก็ต้องถามได้ค่ะ อโปถอนใจกับความรั้นและเถียงคำไม่ตกฟากของพนักงานต้อนรับที่ชื่อว่าชลดาคนนี้ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งอย่างวายโยก็ส่งข้อความแชทรัวๆมาหาเธอ จนเธอต้องปิดเสียงและไม่กดเข้าไปอ่าน หลังจากผู้หมวดคนเก่งผิดคำพูดและแวะลงไปหาชลดาที่เคาน์เตอร์ แต่ดันหาตัวไม่เจอ น้องสาวเธอก็ได้รู้ทันทีว่าเป็นเพราะใคร วายโยถึงได้โวยวายยกใหญ่ว่าเธอใจร้าย ที่พาคนที่น้องสาวเลี้ยงไว้มาซ่อนอยู่ที่ห้องทำงานในตอนนี้ แต่ลำพังถ้าวายโยไม่ได้มาที่โรงแรม เธอก็คงไม่ต้องวุ่นวายลงทุนทำอะไรที่ไร้สาระและเสียเวลามากๆ เพื่อความปลอดภัยของน้องสาว คุณชลดาทำอะไรได้บ้าง ทำได้ทุกอย่างค่ะ ใครๆก็บอกว่าฉันเก่ง ไม่คิดจะถ่อมตัวเลยสินะ ค่ะ เป็นคนเก่งก็ต้องภูมิใจ ใครถามก็ต้องอวดค่ะ ไม่เห็นมีอะไรที่น่าอายเลย อย่างน้อยเธอก็เก่งด้วยความสามารถของตัวเอง ด้วยความตั้งใจที่อยากจะได้รับโอกาสดีๆจากป๊า ให้เธอเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วัชรกรุ๊ปเจริญก้าวหน้า แบบที่พี่พิมพ์วัดกับพี่พิมพ์พัฒน์ได้รับ เธอตั้งใจเรียน ตั้งใจศึกษาหาความรู้ทุกอย่าง ก็เพื่อโรงแรมของวัชรกรุ๊ป เพียงแต่ว่าเธอยังไม่เคยมีโอกาสได้แสดงความสามารถ หรือออกไอเดียในฐานะลูกสาวที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องอะไรกับงานเลย ฉันนึกออกแล้วว่าจะสั่งอะไร สั่งมาได้เลยค่ะบอสเล็ก นั่งอยู่ตรงนี้จนเลิกงาน หลังจากนั้นก็กลับไปได้ อะไรนะคะ เก่งขนาดนั้นฉันจะไม่พูดซ้ำ คำสั่งอะไรที่บอกให้นั่งเฉยๆอยู่ตรงที่เดิมจนเช้า กว่าเธอจะเลิกงานตอน6 โมงเช้า ไม่เท่ากับว่าจะต้องนั่งนิ่งๆ อยู่อีกตั้ง8 ชั่วโมงเลยหรอ หรือนี่จะเป็นการเอาคืนและวิธีทรมานรูปแบบใหม่ ที่คุณอโปไปสรรหาวิธีมาเล่นงานเธอ เพราะคุณวดีจัดการเขี่ยเธอให้พ้นจากโรงแรมไม่ได้ แต่ให้เธอไปนั่งสับประงก เพราะทำงานเกินเวลาหน้าเคาน์เตอร์ ก็ดีกว่ามานั่งอึดอัด กดดัน และหายใจร่วมกันอยู่ในห้องทำงานของเจ้าของโรงแรม แบบที่ถ้าพูดมากเมื่อไหร่ มีหวังได้สั่งให้เงียบอีกแน่นอน บอสเล็ก อยู่ให้เงียบที่สุดด้วย เห็นไหมล่ะ ยังไม่ทันขาดคำเลย แค่เอ่ยเรียกปุ๊บ คุณอโปก็ใช้สายตาหาเรื่องมาเบรกปั๊บแล้ว แต่ถ้าถามว่าเธอจะยอมแพ้แค่นี้ไหม บอกเลยว่าไม่ เพราะคนเก่งก็ต้องต่อรองให้ตัวเองได้รับในสิ่งที่ดีที่สุด ถึงได้ลองยกมือแสดงความประสงค์ว่าเธอขอถามเพิ่มเติม มีอะไร แค่จะถามว่าให้นั่งเฉยๆนี่นับรวมงีบหลับได้หรือเปล่า ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ก่อกวนฉัน โอเคค่ะ ตามนี้เลย อโปจ้องมองคนที่ได้รับคำตอบจากเธอเรียบร้อยแล้วก็จัดการทิ้งตัวนอนแผ่หลาบนโซฟาห้องทำงานเธออย่างสบายใจเฉิบ นี่ชลดาคิดว่ากำลังอยู่ในห้องรับแขกที่บ้านตัวเองหรือไงกันนะถึงได้ทำตัวสบายเกินเบอร์จนเธอที่เป็นเจ้าของห้องทำงานได้แต่มองด้วยความไปไม่เป็นเอง บอกให้งีบได้ก็หลับเป็นเรื่องเป็นราว เจ้าของใบหน้าใสจ้องมองคนที่ใช้เวลาไม่นานก็ผ่อนลมหายใจเข้าออกด้วยความปล่อยวางความกังวลและดูไม่แปลกที่แปลกทางสักนิดเพราะอโปคิดว่าหากเป็นตัวเธอเองคงไม่มีทางที่จะหลับลงในสถานการณ์ที่แปลกที่หรือมีคนที่ไม่สนิทอยู่ด้วยกันอย่างน่าอึดอัดเหมือนอย่างตอนนี้ที่เธอรู้สึกไม่มีสมาธิและค่อนข้างอึดอัดแม้ว่าอีกฝ่ายจะทำตามคำสั่งของเธอทุกอย่างแล้ว ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจมากๆเลย น้องระดา สวัสดีค่ะพี่นุชวันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะ มากับพี่ทางนี้ด่วนๆเลยค่ะพี่มาดักรอน้องระดาสักพักแล้ว มีเรื่องอะไรหรอคะ ชลดาจ้องมองพี่นุสราด้วยความฉงนสงสัยว่าเพราะอะไรวันนี้พี่นุสราถึงมาโรงแรมเช้าตรู่ก่อนเริ่มงานพอสมควรเพราะปกติพนักงานต้อนรับรุ่นพี่จะมาสายกว่านี้หรือไม่ก็ใกล้ๆเวลาเข้างานเลยแถมวันนี้พอพี่นุสราเจอตัวเธอปุ๊บก็รีบปลีกเข้ามาลากแขนให้เธอไปหาพื้นที่ส่วนตัวคุยกันแบบดูลับๆล่อๆไปหมด ก็เรื่องน้องระดากับบอสเล็กไงคะเขาลือกันให้แซดแล้วเนี่ย อะไรนะคะ น้องระดาไม่ต้องมาตกใจเลยค่ะพี่ต่างหากที่ต้องเป็นคนตกใจมากกว่า เดี๋ยวก่อนค่ะพี่นุชระดาตามไม่ทันแล้วเรื่องระดากับบอสเล็กทำไมนะคะ เมื่อวันก่อนไงคะที่น้องระดาให้พี่ช่วยคุยแลกกะดึกให้มีคนเมาว่าน้องระดาถูกบอสเล็กเรียกตัวไปที่ห้องทำงาน แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือมีคนเจอว่าน้องระดาเพิ่งออกมาจากห้องบอสเล็กตอนเช้าเขาเลยลือกันว่าคืนนั้นน้องระดาอยู่กับบอสเล็กทั้งคืน ค่ะระดาอยู่กับบอสเล็กแต่เรื่องนี้มันน่าตกใจอะไรกันคะระดางงมาก เจ้าของใบหน้าสวยเป็นฝ่ายถามกลับอย่างข้องใจหนักกว่าเก่าเพราะงงว่าพวกพนักงานคนอื่นจะลืออะไรกันไปไกลหรือตกใจอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นในเมื่อเธอแค่ถูกคุณโปแกล้งแก้เผ็ดเรื่องที่เผลอสับประงกในเวลางานแน่ๆถึงได้โดนเรียกไปนั่งเฉยๆจนกว่าจะเลิกงาน ซึ่งหลังจากที่ได้ยินอีกฝ่ายอธิบายให้งีบได้เธอก็ไม่รับรู้อะไรแล้วจนกระทั่งตี 5กว่าๆที่เธอรู้สึกตัวตื่นก่อนเพราะได้นอนยาวเต็มอิ่มชลดาก็เลยแอบย่องออกมาจากห้องทำงานของผู้บริหารเพราะเห็นว่าตอนนั้นคุณโปเผลอนั่งงีบหลับอยู่ตรงเก้าอี้ทำงานแล้วเรื่องจริงทั้งหมดมันก็มีอยู่แค่นี้ น้องลดาไม่ต้องงงค่ะ เพราะนี่มันเรื่องใหญ่มาก พี่ทำงานที่วาทินกรุ๊ปมาตั้งหลายปี นอกจากคุณพริมเลขาบอสเล็กแล้ว พี่ไม่เคยเห็นใครถูกเรียกไปคุยงานทั้งคืนแบบน้องลดาเลย แถมพนักงานที่อยู่กะเดียวกับน้องลดาก็เมาว่าน้องลดากล้าต่อปากต่อคำกับบอสเล็ก แต่ก็ไม่โดนไล่ออก แถมบอสเล็กก็ยังยอมคุยกับน้องลดามากกว่าที่คุยกับใครด้วย งั้นพี่นุชก็ช่วยไปแก้ข่าวให้ลดาด้วยค่ะ ทั้งหมดที่พูดมามัน เธอจะบอกว่าทั้งหมดที่พูดมาและคิดกันไปเองต่างๆนานา มันไม่มีมูลหรือใกล้เคียงกับความจริงเลย สมัยนี้คนชอบนักพวกข่าวลือหรือข่าวฉาวทั้งหลาย แบบใส่สีตีไขกันไปสารพัดเพื่อความสนุกปาก จะได้มีประเด็นไว้จับตามองดูกันแก้เบื่อกับชีวิตวัยทำงาน แต่เพราะชลดาคิดว่าหากเธอชิงปฏิเสธและยืนยันความจริงไปง่ายๆ ความพยายามที่ผ่านมาก็คงจะไม่เป็นผล เผลอๆ ดีไม่ดีเธอยังหาเรื่องเข้าถึงตัวคุณอโปได้ยากไปกว่าเดิมอีก สู้อาศัยประโยชน์จากข่าวลือที่รู้อยู่แก่ใจว่าไม่จริงนี้ ให้คนเข้าใจในแบบที่เข้าใจผิดกันไปแล้ว คงสนุกกว่า ว่าไงคะน้องลดา ความจริงมันเป็นยังไง มันก็ต้องรอดูกันไปก่อนไงคะ มาถามไล่จี้แบบนี้ ให้ลดาตอบฝ่ายเดียวก็เขินแย่ ตายแล้วแสดงว่ามีมูลจริงสินะคะ ของแบบนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับบอสเล็กด้วยไม่ใช่หรอคะ ให้บอสเล็กเป็นคนตอบดีกว่า ไหนๆพี่นุสราก็เป็นคนประเภทที่ถ้าพี่เขารู้ต่อให้โลกไม่รู้ พนักงานทางโรงแรมก็รู้ได้ง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นขอใช้ประโยชน์จากข่าวลือนี้หน่อยนะ คุณอโป เผื่อมันจะทำให้ช่วยเข้าหาคุณได้ง่ายกว่าเดิม แต่จะโทษกันก็ไม่ได้หรอกนะ เพราะคุณเป็นคนเริ่มก่อน จนข่าวลือมันถูกโหมกระพือขึ้นมา คุณพริม ช่วงนี้พนักงานมีอะไรอยากเรียกร้องหรือประท้วงหรือเปล่า ไม่มีนะคะบอสเล็ก ไม่มีฝ่ายไหนรายงานข้อเรียกร้องเลย แต่หลายวันมานี้ดูแปลก อาโปเป็นฝ่ายเปิดประเด็นกับเลขาคนสนิทด้วยความชั่งใจ เพราะรู้สึกว่าบรรยากาศภายในโรงแรมมันดูแตกต่างไปจากเดิม โดยเฉพาะสายตาของพนักงานหลายคนที่ปกติมักจะหลบหน้าหลบตาเธอ และไม่กล้าจับจ้อง เพราะกลัวจะถูกเธอประเมินงาน แต่ 2-3 วันมานี้อาโปคิดว่าเธอไม่ได้คิดไปเองนะ เรื่องที่เธอดูเป็นจุดสนใจ คงเป็นเพราะข่าวลือภายในโรงแรมค่ะ แต่ฉันไม่ทราบจริงๆว่าเริ่มต้นจากใคร ข่าวลือเรื่องอะไร มันเป็นเรื่องไร้สาระค่ะ บอสเล็กอย่าใส่ใจเลย ถ้าเกี่ยวกับฉัน ฉันก็ควรได้รู้ เลขาคนสนิทจ้องมองคนเป็นเจ้านายอย่างเหลือเชื่อ เพราะไม่คิดว่าเวลานี้คนอย่างคุณอโปจะเป็นคนถามไถ่ถึงข่าวลือไร้สาระด้วยตัวเอง ปกติอย่าว่าแต่มีโอกาสอ้าปากเล่าเลย ถ้าเธอเอาเรื่องที่ทำให้เสียเวลาชีวิตมาพูด หากไม่ถูกตัดบทคนเป็นเจ้านายก็ตำหนิแน่นอน มีคนลือกันเรื่องความสัมพันธ์ของบอสเล็กกับคุณชลดาค่ะ เพราะมีคนเห็นคุณชลดาออกจากห้องทำงานบอสเล็กเมื่อหลายวันก่อน คนเลยลือกันไปว่าคืนนั้นบอสเล็กอยู่กับพนักงานต้อนรับทั้งคืน มันไม่ใช่ความจริง ฉันทราบค่ะ ฉันทำงานกับบอสเล็กมานานนะคะ แต่คนอื่นไม่ทราบ คุณพริม ปกติบอสเล็กไม่สนใจเรื่องข่าวลือไร้สาระนี่คะ อีกไม่นานก็ซาไปค่ะ ไม่ว่าจะมีข่าวลือเรื่องงานหรือเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวกับวาทินกรุ๊ป อโปคิดว่าที่ผ่านมาเธอไม่เคยเดือดเนื้อร้อนใจ หรือคิดจะแก้ต่างสิ่งที่คู่แข่งเล่นสกปรก หรือหาทางดิสเครดิตกันเลย เพราะเรื่องงานก็ขอให้พิสูจน์กันด้วยเนื้องาน และความสามารถดีกว่า เธอมั่นใจในมันสมอง ไอเดีย และความเก่งที่ไม่แพ้คู่แข่งรายไหนๆ แต่เรื่องข่าวลือความสัมพันธ์ที่ถูกใส่สีตีไข่แบบปากต่อปาก จนไม่รู้ว่าตอนนี้ไปไกลแค่ไหนแล้ว ยิ่งเป็นข่าวลือที่เกี่ยวข้องกับตัวปัญหาอย่างชลดา เธอยิ่งอยากแก้ไขความเข้าใจผิดนั้นให้กระจ่าง อยากให้ทุกคนรับรู้โดยทั่วกันว่าอีกฝ่ายเป็นแค่คนประเภทที่เธอไม่ชอบมากที่สุด ฉันไม่อยากมีข่าวลือกับชลดา นึกว่าลูกสาวพ่อจะจำทางกลับบ้านไม่ถูกแล้วนะ ถ้ากลับบ้านแล้วพ่อเลิกบังคับ น้ำก็อยากกลับอยู่หรอกค่ะ งั้นพ่อรับปากว่าจะเลิกบังคับน้ำแล้ว อโปขมวดคิ้วจ้องมองคุณอดิศรผู้เป็นบิดาอย่างเหลือเชื่อ และกำลังประเมินว่าคนเป็นผู้ใหญ่จะมาไม้ไหนกับเธอกันแน่ หลังจากเธอยอมกลับบ้านในรอบหลายสัปดาห์ และปกติส่วนใหญ่แล้ว หากไม่พักที่โรงแรมก็จะพักที่รีสอร์ทมากกว่า ในเมื่อขี้เกียจกลับมาฟังคุณพ่อพูดเรื่องที่อยากให้เธอมีใครสักคน จนขยันพามาให้ทำความรู้จัก แต่วันนี้เพราะความจำเป็นเรื่องข่าวลือที่เธอไม่ชอบใจ อโปคิดว่าบ้านก็น่าจะเป็น safe zone ที่สุด และไม่อยากได้ยินข่าวลือบ้าๆเพิ่มอีกแล้ว น้ำจะเชื่อพ่อได้หรอคะ กี่ครั้งพ่อก็พูดแบบนี้ คราวนี้พ่อพูดจริง ก็น้ำมีตัวจริงแล้ว พ่อจะไปหาใครมาให้เป็นปัญหาทำไม <coughs> อะไรนะคะ เจ้าของใบหน้าสวยสำลักไอออกมายกใหญ่ หลังจากตกใจที่คุณพ่อพูดเรื่องคาดไม่ถึง ตอนที่เธอกำลังยกแก้วน้ำขึ้นดื่มระหว่างมื้ออาหารค่ำ ถึงได้กระแอมไอจนหน้าขึ้นสีเลือด แต่ก็ดันถูกตีความไปสู่เรื่องที่ทำให้ไม่สบอารมณ์จนได้ ดูจากอาการแล้วสงสัยข่าวลือที่พ่อได้ยินมาจะเป็นเรื่องจริงนะ ถ้าเป็นเรื่องชลดา มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะพ่อ ชื่อชลดาเหรอ แบบนี้แสดงว่าพ่อก็จะได้ลูกสะใภ้สินะ ไม่ใช่ลูกเขย ไม่ใช่ ไม่ต้องกังวลหรอกน้ำ พ่อบอกแล้วว่าพ่อไม่ได้หัวโบราณ พ่อเปิดกว้าง น้ำจะรักใครชอบใคร พ่อก็รักด้วย ชักอยากเห็นหน้าชลดาแล้วสิ ได้ยินว่าทำงานที่โรงแรมด้วยใช่ไหม เอาไว้พ่อต้องแวะไปดูสักหน่อยว่าสวยแค่ไหน ลูกสาวพ่อถึงได้ยอมเลิกสนใจงานมาสนใจแทน ครั้งแรกในชีวิตที่เธอตัดสินใจผิดพลาด ก็น่าจะเป็นการเลือกกลับมานอนที่บ้านแทนการพักอยู่ที่โรงแรม เพราะการมาที่บ้านวาทินวณิชวันนี้ มันทำให้ทุกอย่างยิ่งไปกันใหญ่ โดยเฉพาะกับคุณอดิศรที่แทบไม่เปิดช่องให้เธอได้อธิบายความเป็นจริงบ้างเลย ทั้งหมดก็เพราะชลดาที่สร้างปัญหาให้ชีวิตที่แสนสงบสุขของเธอ มีอะไรให้ระดาช่วยไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะน้องระดา พวกพี่จัดการกันเองได้ น้องระดาพักสบายๆเลยนะคะ แต่ระดาอยากช่วยนี่คะ ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ น้องระดากลับก่อนได้เลยนะ เลิกงานแล้ว ยิงปืนนัดเดียวนอกจากจะตรงเป้าผู้บริหารคนเก่งของวาทินกรุ๊ปแล้ว เธอยังได้นกทั้งโรงแรมเลยล่ะ เพราะหลังจากที่ข่าวลือถูกกระพือออกไป ด้วยฝีมือของพินุสราที่เธอวางใจคนไม่ผิด ตอนนี้พนักงานทุกคนและทุกภาคส่วนในวาทินกรุ๊ปก็คงเข้าใจว่าเธอกับคุณอโปมีความสัมพันธ์พิเศษที่มากไปกว่าความเป็นเจ้านายลูกน้อง ก็บอกแล้วว่าอะไรที่มันฉาวก็ยิ่งน่าสนใจ ตอนนี้เลยกลายเป็นว่าทุกคนที่เคยหมายหัวหรือให้ความประทับใจติดลบรัวๆกับเธอ จากวีรกรรมแหกคอกสุดโต่งในวันที่เธอสร้างเรื่องไว้ ก็กลับมาดีกับเธอและช่วยเหลือเกื้อกูลกันจนคาดไม่ถึง แม้กระทั่งคุณวดีที่เพ่งเล็งเธอที่สุดยังอ่อนลงจนเธอไปไม่เป็นเลย เห็นไหมล่ะว่าข่าวเป็นซัมติงปลอมๆกับบอสเล็กมันสร้างอิมแพคขนาดไหน แต่เธอก็ไม่ขอเป็นในชีวิตจริงหรอกนะ เพราะถ้าให้รักชอบกับคนแบบคุณอโป ถ้าเป็นความจริงเธอต้องอึดอัดตายแน่ แค่คิดเรื่องสมมุติขึ้นมาเล่นๆก็เสียวสันหลังแล้ว รู้สึกอยู่ดีๆก็ขนลุกขึ้นมาเลย คุณชลดา ตามมาคุยกัน แล้วตัวจริงเสียงจริงของคุณอโปที่มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าเธอในตอนนี้ ก็ชัดเจนแล้วว่ามันไม่ได้เป็นแค่เรื่องที่เธอมโนและขนลุกไปเอง แต่เธอน่าจะเป็นคนเซนส์ดีพอสมควร ถึงได้รู้สึกเหมือนตาขวากระตุกรัวๆ ทันทีที่เจอหน้าคนที่มองเธอด้วยสีหน้าบอกบุญไม่รับ และดูเอาเรื่อง มันต้องเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญมากพอแน่ๆ ถึงทำให้บอสเล็กของวาทินกรุ๊ปกล้าเดินมาเรียกเธอให้ตามไปคุยกันต่อหน้าพนักงานต้อนรับคนอื่นๆ ที่มองมาเป็นตาเดียวกัน และเชื่อเลยว่าหลังจากที่เธอกับคนเป็นเจ้าของโรงแรมเดินแยกไปแล้ว นับหนึ่งไม่ต้องถึง10ทุกคนก็พร้อมพุ่งเข้ามาหา เพื่อจับกลุ่มเมาท์มอยแน่ ไม่สิ เล่นซุบซิบระยะเผาขนแบบที่เธอยังเดินคล้อยหลังไปไม่พ้นแบบนี้เลยหรอ บอสเล็กมีอะไรก็คุยแถวนี้แหละ ตอนนี้เลิกงานเดี๋ยวฉันจะกลับแล้ว ข่าวลือนั่นฝีมือคุณชลดาใช่ไหม อย่ามากล่าวหานะ ทั้งหมดเป็นเพราะฝีมือบอสเล็กเลย ฉันเหรอ ก็ใช่สิคะ ถ้าบอสเล็กไม่ได้เรียกฉันไปที่ห้องทำงาน และบอกให้อยู่จนเช้า คนอื่นๆในโรงแรมก็คงไม่มีใครเข้าใจผิดไปไกล แล้วแบบนี้ข่าวลือจะเริ่มต้นมาจากฉันได้ไงล่ะ เจ้าของใบหน้าสวยชิงเปิดก่อนด้วยการเอาความจริงเข้าสู้ เพราะเธอจะไม่ยอมให้คุณอโปมากล่าวหาว่าเธอเป็นต้นตอของข่าวลือที่ไม่เป็นความจริงแน่นอน ถึงจะแอบช่วยกระพือเล็กน้อย แต่ก็แค่ทำไปเพื่ออาศัยประโยชน์นิดๆหน่อยๆมากกว่า ไม่ได้หวังจะจับบอสเล็กของวาทินกรุ๊ปจริงจังแน่ เพราะเธอมาที่นี่เพื่อข้อมูลสำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อวัชระกรุ๊ป ไม่ได้มาเพื่อคนที่ยืนจ้องมองกันอย่างถมึงทึงอยู่ตรงหน้าเลย งั้นคุณก็ไปแก้ข่าว บอกทุกคนว่าความจริงเป็นยังไง ฉันบอกไปคนก็ไม่เชื่ออยู่ดี บอสเล็กไม่บอกเองล่ะคะ เป็นเจ้านาย ยังไงลูกน้องก็ต้องฟัง ฉันไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ ปล่อยไปเดี๋ยวคนก็เลิกสนใจเอง ในเมื่อมันไม่ใช่ความจริงสักหน่อย ฉันไม่ชอบคุณชลดา อะไรนะ มาพูดแบบนี้เดี๋ยวแม่ก็ขึ้นหรอก คุณอโปก็เป็นต้นเรื่องดีๆนี่เอง ยังมีหน้ามาบอกเธอว่าไม่ชอบอีก แล้วเขาไม่ชอบเธอฝ่ายเดียวที่ไหน เธอก็ไม่ชอบและเกลียดขี้หน้าเขาพอกันแหละ ถ้าไม่ติดว่าต้องช่วยพี่พิมพัฒน์เธอไม่มาทนยืนอยู่ตรงนี้แน่ และไม่ชอบมากๆ ที่มีข่าวแบบนี้ออกไป โอ้โห แล้วฉันชอบคุณหรือไงล่ะ บ้าอำนาจสุดๆ ฉันเองก็เสียหายนะ อย่าทำเหมือนคุณเสียแค่ฝ่ายเดียวได้ไหมคนสวยๆอย่างฉันต้องมามีข่าวกับบอสเล็ก เดี๋ยวฉันก็ขายไม่ออกกันพอดี ถ้าพ่อฉันถามให้ปฏิเสธทันที ไม่รู้ แล้วแต่อารมณ์ตอนนั้นแล้วกัน ว่าฉันอยากจะตอบอะไร คุณชลดา แต่ตอนนี้ฉันอารมณ์ไม่ดี ไม่อยากคุยกับบอสเล็กแล้ว อโปจ้องมองพนักงานต้อนรับที่มองจ้องเธออย่างหงุดหงิดเอาเรื่องไม่แพ้กัน ทั้งที่เรื่องข่าวลือนี้ก็ส่งผลกระทบกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง หากจะแก้ปัญหาก็จำเป็นต้องแก้ทุกฝ่าย แต่อีกฝ่ายดันไม่ยอมให้ความร่วมมือเลย ฉันจะกลับ คุณยังไปไหนไม่ได้ แต่ฉันเลิกงานแล้ว บอสเล็กจะบังคับให้ฉันทำงานนอกเวลาไม่ได้ ยังคุยไม่จบ ปล่อยเลยนะ คิดดีแล้วหรอที่มาจับแขนฉัน ถ้ามีใครในโรงแรมมาเห็นเข้า ข่าวลือยิ่งไปไกลกว่าเดิมแน่ อย่างเช่น เห็นบอสเล็กกับพนักงานต้อนรับ มายืนหลบมุมสวีทหวานจับไม้จับมือกันอยู่ริมหาด ปล่อยแขนเธอดีๆก็ได้ ไม่ใช่รีบสะบัดปล่อยเหมือนต้องของร้อน หรือมองเธอเป็นเหมือนตัวเชื้อโรค แล้วที่เธอยอมเตือนคุณอโปก็เพราะไม่อยากให้ปัญหามันยุ่งยากคาราคาซังไปยิ่งกว่านี้แล้ว มัวแต่มีข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ปลอมๆ แล้วเมื่อไหร่เรื่องงานที่ต้องสืบหาข้อมูลจะคืบหน้าสักที ถ้ามัวแต่เอ้อระเหยลอยชาย ปล่อยให้รอนานๆ มีหวังพี่พิมพัฒน์คงจะไม่พอใจแน่ ความจริงถ้าคุณอยากให้ข่าวลือมั่วๆนี่จบลง ฉันก็พอมีวิธีนะ วิธีอะไร อยากรู้เหรอคะ คุณชลดาบอกมา ไม่บอกปล่อยให้งงอโปจ้องมองคนที่ทำตัววุ่นวายจนเธอตามสถานการณ์ไม่ทัน เหมือนอย่างตอนนี้ที่ชลดาถือวิสาสะวิ่งหนีไปขึ้นรถสองแถวและโบกมือลาเธอที่กำลังสับสนและค่อนข้างเครียดกับข่าวลือที่อยากให้ยุติลงเต็มที่แล้ว ก่อนที่คนอื่นๆ โดยเฉพาะคุณพ่อของเธอจะเข้าใจผิดไปไกลกว่านี้ หากชลดามีวิธีก็น่าจะลองเสนอมาก่อน ไม่ใช่แกล้งดึงเชิงต่อไปเรื่อยๆ บอสเล็ก เดี๋ยวฉันค่อยบอกพรุ่งนี้แล้วกันนะ หลังจากสถานการณ์วุ่นวายสิ้นสุดลง พร้อมกับตัวปัญหาที่เดินทางกลับไปจากโรงแรมแล้ว ผู้บริหารคนเก่งก็ยกมือขึ้นมาบีบหัวคิ้วและนวดขมับด้วยความตึง เพราะความเคร่งเครียดกับปัญหา ปกติเรื่องงานต่อให้ยากและมีปัญหาแค่ไหน ก็ไม่เคยสร้างปัญหาให้เธอเท่ากับพนักงานต้อนรับคนใหม่เลย เพราะแค่ช่วงเวลาไม่ถึง2 สัปดาห์ที่ชลดาก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในวาทินกรุ๊ปก็มีแต่ปัญหามากมายให้ต้องตามแก้ไขไม่เว้นแต่ละวัน และดูเหมือนว่าอีกฝ่ายก็ยังพร้อมที่จะสร้างปัญหาใหม่ไม่หยุด โดยที่เธอยังหาวิธีจัดการให้เด็ดขาดไม่ได้ เป็นคนที่ทำให้เสียเวลาชีวิตจริงๆ